สวัสดีครับ ผมบ่าวทันพาแซ่บเด้อพี่น้อง มื้อนี้นิมิตหมายดีเหลือเกินว่าสิไปหาให้น้องพาไปหาถ่ายคลิป ไอ้เปิดช่องเปิดตัวช่องใหม่ก็ฝนตก เอาเอาแม่มันตากฝนนี่ละฝนยังตกอยู่นะครับ เดี๋ยว <laughs> เอารถใจมันรัก ทุกอย่างต้องมีอุปสรรค บัดนี้ ผมฝากฝากช่องน้องใหม่นี่เด้อครับ ผมอ่าช่องชื่อว่าช่องอ่าธันวาพาแซ่บครับผม ผมให้ต้องขอบคุณไปทางอ้ายเสียงเพลวเมืองสกลนครเด้อครับ เด้อที่เป็นภาระ <laughs> บ้าพาระรถไป เปิดช่องให้แต่ว่าก็ฝากกดติดตามเสียงเพลวเมืองสกลนครนำเด้อครับ เด้อฝากติดตามอ้ายแล้วนำเนี่ยส่วนเรื่องของผมวันนี้ผมสิมีโอกาสให้อ้ายเพิ่นได้เปิดช่องให้แล้วผมก็สิหาคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งเรื่องการไปหาปลาหาปู หรือกิจกรรมม่วนๆอีสานบ้านเฮาจังซี่เนาะอีสานบ้านเฮาคนหากินไกลบ้านเนาะก็มันได้ไปซึมซับบรรยากาศแบบอีสานบ้านเฮามันก็มันก็คิดฮอดบ้าน ก็ถือโอกาสฝากพี่น้องช่อยซอยโอ้ยหาเมื่อยซอยจอยแซ่จอยกดไลค์ให้ผมแหน่ติดตามในช่องธันวาพาแซ่บให้ผมนำแหน่แล้วเรื่องเอ่อคอนเทนต์ต่างๆเดี๋ยวผมสิหาม่วนๆหาอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่องการเฮ็ดแนวกินหรือไปหาปูหาปลาอยู่ตรงใดผมสิมีโอกาสมีเวลาว่างผมสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับ เด้ออ่าจั่งใดก็ผมก็ฝากพี่น้องอีกอีกเทื่อนึงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่ช่องธันวาพาแซ่บเดี๋ยวผมสิมีคลิปดีๆให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วบัดนี้ผมเปิดช่องใหม่แล้ว อย่าลืม อย่าลืมนะครับ เด้อธันวาพาแซ่บมีมีมีคลิปอีหยังที่ว่าม่วนๆตลกๆหยังผมก็สิเฮ็ดไปทั่วทีปนั่นล่ะบัดนี้อันใดเนี่ยอันใดมันสิม่วนผมก็สิอัดให้พี่น้องได้เบิ่งสุดท้ายนี่มันก็มีบ่มีหยังหลายผมก็ขอให้พี่น้องหรือหมู่พวกหรืออิหยังต่างๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่เป็นกำลังใจให้ผมแหน่ผมสิได้มีคลิปเอ่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องอ่าโอกาสนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายแล้ว มันก็ตื่นเต้นแหน่เด้อพี่น้องเด้อมันมันบ่แม่นหยังมัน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 บ่ได้มีคำเว้ามันเพิ่งเฮ็ดหัดเฮ็ดใหม่ มีอิหยังก็บอกหรืออิหยังผมแหน่เด้อหรือวิธีการต่างๆ เอานี่มันก็มืดแล้ว ผมก็ถือโอกาสมาบอกพี่บอกน้องให้ช่วยแชร์ให้ผมแหน่ธันวาพาแซ่บเด้อครับ เด้อส่ำนี้ผมก็ขอเอาไว้ส่ำนี้